นะครับวันนี้เราอยู่ในงานนะครับ Unlock Your Potential นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับ New Isuzu D-Max นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สนาม Isuzu 4x4 Land นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับ New Isuzu D-Max โฉม 2024 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนอะไรรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย ก็มาอยู่กับเจ้าคันแรกของเรานะครับ จะเป็นรุ่นขายดีในโชว์รูมของเราเลยนะครับ จะเป็น Spacecab นะครับ 1.9 เกรด S นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ ชิ้นหน้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นฝากระโปรงหน้าที่เขาดีไซน์ปรับเปลี่ยนมานะครับ ก็ให้ดูมีเหลี่ยมมีคมมีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่นะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ดูสวยดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ช่องระบายนะครับความร้อนที่เรเดียเตอร์ตรงนี้ก็ออกแบบมาได้อย่างดี ให้อากาศเนี่ยไหลผ่าน flow ได้ดีนะครับทำให้ระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ไฟหน้านะครับยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว นะครับโอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น Air 4 ของด้านนี้นะครับเวลาเราขับรถไปเนี่ยนะครับจะมีอากาศเข้ามาที่ด้านหน้านี้ ตัวนี้ก็คือจะไหลผ่านเข้าไปแล้วก็ไปทะลุข้างหลังเลยนะครับ ตัวนี้ทำให้มันไม่ต้านลมนะครับ ออกแบบตามหลัก Aerodynamic นะครับ ต้องบอกว่ารวมๆแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคือปรับเปลี่ยนมาใหม่ตั้งแต่ครึ่งหน้านี้เลยนะครับอ่ะ มาต่อที่ล้อนะครับ ล้อยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ เนื่องด้วยเป็นตัวเริ่มเนาะตรงนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เราจะไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็นล้อกระทะนะครับขอบ 15 นะครับ ยางซีรีส์เดิมเลยนะครับ Bridgestone Duravit นะครับ215 70 R15 นะครับต้องบอกนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อรถออกตัวนี้ออกไปเนี่ยก็ไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรกัน นะครับมาต่อกันที่นะครับด้านข้างก็เหมือนเดิมนะด้านข้างผมว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะครับ ด้านหลังก็เช่นกัน นะครับแล้วก็มาที่ไฟท้ายนะครับของไฟท้ายเจ้าตัวนี้นะครับ ไฟท้ายรู้สึกจะเป็นไฟท้ายตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายดูดิมีตัวล็อกไหมยังไม่มีนะครับ ตัวล็อกตัวผ่อนแรงนะครับยังไม่มีให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีแค่ดีไซน์นะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นสันนะครับออกเป็นแนวนอนตรงนี้นะครับ ก็ดูสวย ดู clean ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ ครับก็มาต่อที่ภายในครับจะสังเกตเห็นนะครับ ภายในโอโถงนะครับ ดูกว้างขวาง จริงๆก็เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวถังของเราเนี่ยเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปลองนั่งดูบ้าง นะครับ ตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นจุดแรกเลยนะครับ ที่เปลี่ยนก็จะมี ช่วงตรงกลางนะครับ ช่วงแต่ตรงนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ ดูเหลี่ยมดูสวยมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่ตัวจอตัวนี้จอขนาดใหญ่ขึ้นแล้วด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยเป็น 7 นิ้ว ตัวนี้เราให้มา 8 นิ้วแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ นะครับ Wireless Apple CarPlay ได้และ Wireless Android Auto ได้นะครับต้องบอกว่าเชื่อมต่อไร้สายได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้กับเจ้าตัวนี้นะครับ Type C นะครับตัวนี้เรามีเพิ่มเติมมาให้นะครับเป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ1จุดที่ใต้จอด้านนี้ นะครับที่เหลือนะครับยังเหมือนเดิมนะครับแอร์นะครับ แอร์เป็น manual อยู่นะครับมือหมุนเหมือนเดิมนะครับ คอนโซลเกียร์ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็ภายในนี่น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับในเกรด S นะครับแล้วก็หน้าจอมาตรวัดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมคันต่อไปกันครับ ครับก็มาต่อกับคันนี้นะครับจะเป็น Cab 4นะครับ 1.9 เกรด L ตัวนี้ก็มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน แต่ว่าคันที่ผมมาพาชมเนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็เขามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับฝากระโปรงหน้าก็ปรับเปลี่ยนเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับพอดูเห็นสวยงามขึ้นมากเลยนะครับพร้อมตัวช่องรับลมนะครับ ไว้ระบายความร้อนจากเรเดียเตอร์ตรงนี้ก็ออกแบบมาให้ลมผ่านได้ดีนะครับ สามารถจะระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขานะครับยังเป็นไฟหน้าเหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขา built-in ให้ไฟเลี้ยวเนี่ยเข้าไปอยู่ในโคมกับไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวไฟ daylight ของเขาเนี่ยก็จะติดเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นเกรด LDA เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่นะครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลง เยอะเลยทีเดียวครึ่งหน้านี่ก็คือเปลี่ยนใหม่แทบจะหมดเลยนะครับแทบจะจำของเดิมไม่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวล้อของเขากันบ้างนะครับ ก็ยังคงเป็นล้อนะครับ แม็กขอบ 16 นิ้วเช่นเคย แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนลายนะครับ เล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ ยางยังเป็นซีรีส์เดิมนะครับBridgestone Duravis นะครับ ตัวนี้นะครับซีรีส์อยู่ที่ 21570 นะครับขอบ 16 นิ้วนะครับ ก็คล้ายๆของเดิมเนาะมีปรับเปลี่ยนให้ดูเวลาวิ่งแล้วมันจะสวยมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะไปชมภายในเดี๋ยวมาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของเรานะครับ จะอยู่ที่เจ้าเทาไฟท้ายของเขานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ 3 ชั้นตรงนี้ นะครับลองมาดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นนะครับมีไฟท้ายนะครับ ไฟหรี่แล้วก็ตัวไฟเบรกเนี่ยเขาจะเป็นหลอดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันใกล้ๆดูว่าชอบกันมากขึ้นไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะสว่างขึ้นตรงนี้นะครับทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย นะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวเจ้าฝาท้ายของเขาเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะดูโล่งๆ clean ๆดูสวยสะอาดตาดีนะครับตรงนี้ นะครับอ่ะ เสียเวลาเดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อนะครับ ก็มาต่อกันที่ภายในของเจ้าคันนี้กันบ้าง นะครับ ก็ภายในเขาดีไซน์ตกแต่งใหม่เลย เริ่มต้นที่เบาะนี่เขาก็เป็นเบาะเกรดผ้าพรีเมียมเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนที่ลวดลายของเขานะครับ ให้ดูสวยดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลายนี้ทั้งคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังเลย นะครับแล้วก็เจ้าตัวคอนโซลหน้าของเขาก็มีดีไซน์ตกแต่งนะครับจะสังเกตเห็นนะครับจะมีลวดลายอยู่ที่เจ้าตัวคอนโซลหน้าด้วยนะครับมาพร้อมจอนะครับเป็นจอตัวใหม่นะครับต้องบอกว่าจอตัวนี้นอกเหนือจากที่ขนาดเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจาก 7 นิ้วเป็น 8 นิ้วเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้แล้วนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับตรงนี้นะครับพร้อมกับยังมีโหมดต่างๆนะครับคอยดูนะครับองศาของรถแล้วก็องศาของล้อนะครับที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยโอ้ต้องบอกว่าล้ำสุดๆนะครับตรงนี้มาพร้อมกับนะครับช่องเสียบนะครับ Type C มาเพิ่มให้ด้วยนะครับของเดิมของเราเนี่ยจะเป็น USB ตอนนี้ก็คือรถของเราทั้งคันเป็น Type C ทั้งหมดแล้ว นะครับ มีอะไรใหม่อีกนะครับก็จะมีนะครับพวงมาลัยนะครับตรงกลางพวงมาลัยเนี่ยก็จะดีไซน์ออกมาใหม่ด้วย นะครับในเกรดนี้นะครับเป็น ก็ดูสวยดูมันดูแบบ ถนัดมือเนาะ นะครับอ่ะไปต่อกันคันต่อไปครับ นะครับครับตอนนี้ตูนก็มาอยู่ในรุ่นนะครับNew Isuzu D-Max Spacecab นะครับ 1.9 เกรด L กันบ้างนะครับว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรกันได้บ้างนะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับก็ยังเป็นนะครับกระโปรงหน้าเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มสันเพิ่มดีไซน์ออกมาใหม่นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าที่ดีไซน์ออกแบบใหม่ให้ดูใหญ่ มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับตัวระบายความร้อนของเรเดียเตอร์ได้ดีนะครับตรงนี้ทำให้อากาศเนี่ยไหลผ่านเข้าไประบายความร้อนหม้อน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับเขาเปลี่ยนแปลงมาใหม่นะครับก็มีไฟเลี้ยวในตัวของเจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจะทำงานร่วมกันกับไฟ Daytime Running Light ด้านบนนี้เลย นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในเกรด L เนี่ยนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหลอดฮาโลเจน นะครับตรงนี้นะครับต้องบอกว่านะครับปรับเปลี่ยนใหม่มาครึ่งหน้าเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาก็จะมีตัว L4 นะครับตัวนี้ที่จะช่วยนะครับ เราขับรถเนี่ยรถปะทะลมเนี่ยนะครับก็จะไม่ต้านลมแล้วเป็นหลัก Aerodynamic นะครับลมไหลผ่านเข้าไปแล้วก็ไปทะลุตัวบังโคลนหน้าตรงนี้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็น ตัวล้อแม็กของเขานะครับล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะมีขนาด 16 นิ้ว เช่นเคย แต่ว่านะครับจะมีปรับเปลี่ยนให้ดูดีไซน์ดูสวยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับด้านนี้เวลาล้อหมุนเนี่ยจะดูแบบเป็นใบพัดดูสวยเลยนะครับมาพร้อมกับซีรีส์ยางเหมือนเดิมนะครับ Bridgestone Duravit นะครับก็ต้องบอกว่านะครับซีรีส์ยางตัวนี้นะครับก็ จะบรรทุกนะครับได้ดีแล้วก็ยังนุ่มสบายเวลาเราขับทางเรียบด้วยนะครับตรงนี้ก็บอกว่าตอบโจทย์นะครับส่วนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันอีกทีนะครับรอบคันด้านนี้ก็ยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับยังเหมือนเดิม นะครับล้อนะครับก็เป็นลายเดียวกับตัวหน้าเลยนะครับแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้าย 3 ชั้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้ นะครับ กันชนนะครับดีไซน์ยังเช่นเดิมนะครับยังเหมือนเดิม แล้วก็ที่ปรับเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นฝาท้ายแบบใหม่นะครับลวดลายของเขาจะมาเป็นแบบแนวนอนแบบนี้ นะครับให้ดูแบบดูรถโอโถงดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับก็ตอนนี้อยู่กันที่ภายในของเจ้า Spacecab นะครับตัว Spacecab เนี่ย cab ก็สามารถเปิดได้กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นนั่งตอน 2 ได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ดีไซน์ของตัวเจ้าเบาะผ้าพรีเมียมตัวนี้นะครับ ให้มีดีไซน์ที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปลองนั่งหน่อยหนึ่งนะครับ ขึ้นไปลองนั่งเหตุจุดแรกเลยนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนก็จะเป็นตัวนี้เช่นเคยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยยังเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีปรับเปลี่ยนดีไซน์ตรงแต่นะครับ ตรงแอร์แบ็กนะครับคู่ของคนขับนะครับ ตรงนี้ที่ปรับเปลี่ยน นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เป็น 8 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่าเดิมนิ้วหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ในส่วนของจอตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมมานะครับก็จะเป็นนะครับบอกองศาของรถเราด้วยนะครับ ขณะเราอยู่บนเนินอยู่บนทางลาดอะไรเนี่ยก็จะมีองศาของรถบอกนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่องศาที่เท่าไหร่ นะครับ ถัดลงมาเนี่ยก็จะมีนะครับ USB Type C นะครับ ตัวนี้ Type C เรามีมาให้แล้วนะครับ ติดมาให้กับรถเลยอยู่ที่ใต้จอด้านนี้ นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ มีลูกเล่นดีไซน์นิดหน่อยที่คอนโซลด้านหน้านะครับ จะออกเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีเล่นลวดลายที่ด้านข้างแบบนี้เลย นะครับ ก็ดูสวยขึ้นนะ ผมว่ามันดูสวยดูมันดูกว้างขวางขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วตัวถังเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ารุ่นต่อไปชมรุ่นอะไร ครับ ก็มาต่อกันที่ New Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูกันบ้างนะครับ คันนี้ก็มากับสีเทานะครับ i-Line OPEC นะครับการเปลี่ยนแปลงของเขาตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย ตัวฝากระโปรงหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะดูให้มีเหลี่ยมมีสันนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยจะเป็นกระจังหน้าของเขานะครับ ตรงนี้นะครับที่เปลี่ยนเพิ่มเข้ามานะครับพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟเลี้ยวในตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว ระบายความร้อน radiator ตรงนี้ก็ออกแบบช่องให้อากาศ นะครับ ผ่านได้ดีนะครับ มาพร้อมกับ Air 4 ด้านข้างของไฟตัดหมอกเจ้าคันนี้นะครับ ที่ทำให้เวลารถปะทะลมนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ลู่ลมนะครับรถลมผ่านเข้าไปในรู Air 4 ตัวนี้แล้วก็ผ่านมาด้านหลังหน้าซุ้มล้อเลยนะครับไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็ก นะครับลายใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบก้านคู่นะครับ ตัวนี้ 6 ก้านคู่เลยนะครับ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวยางครับเป็น Bridgestone Dueler นะครับซีรีส์ยาง 265 60 R18 นะครับต้องบอกว่าดูเป็นไงครับ สวยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ออกแนวแบบ two-tone นะครับ สีตัวออกเงินเงินตัดด้วยดำนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยต้องถือว่าปรับเปลี่ยนไปเกือบจะครึ่งคันเลยครึ่งหน้าเลยนะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนเดิมนะครับมือเปิดเป็นสีโครเมียมเช่นกัน นะครับ เหมือนของเดิมบันไดดีไซน์เดิมเลยนะครับ แล้วก็ล้อหลังเหมือนกันครับล้อหลังก็เป็นลายเดียวกับล้อหน้า นะครับ โอเคนะครับมาต่อกันที่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงสำหรับโมเดลนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายนะครับเป็น triple number นะครับเป็น 3 ชั้นเลยนะครับ1 2 3 แบบนี้นะครับก็ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็น LED พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินไฟเบรกเนี่ยก็ยังเป็นหลอดอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เกรด M นะจะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดหลัง 4 จุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมมีกล้องถอยแบบ built-in มาให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมพาไปเจอภายในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างนะครับ ครับก็มาต่อกันที่ภายในของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับก็เริ่มต้นเลยเข้ามาเนี่ยผมเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นเบาะหนังที่เขาดีไซน์ออกแบบเข้ามาใหม่นะครับมีรูระบายความร้อนของตัวนะครับนั่งเนี่ยได้ดีนะครับทั้งเบาะรองนั่งแล้วก็ตัวพนักพิงเลยนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปลองนั่งหน่อย นะครับ จะสังเกตเห็นตัวนี้บุหลังคาของเจ้า Highlander ตัวนี้ก็เป็นออกสีดำแล้วนะครับเดิมที ของรถ Highlander ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นสีเบจออกเป็นครีมๆหน่อยตรงนี้ก็ดูเป็นสีดำแล้วทำให้ดูรู้สึกแบบว่ามันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวบุนะครับบุ นะครับข้างประตูตรงนี้ก็จะมีเล่นดีไซน์นะครับให้ดูเป็นลวดลายดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยยังดีไซน์เดิมนะครับมีปรับเปลี่ยนตรงช่วงแอร์แบ็กนะครับช่วงตัวแต่นะครับที่ดูมีเหลี่ยมมีสันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาเนี่ยนะครับตัว ZP ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีหน้าจอนะครับ MID ขนาด 7 นิ้วให้ด้านนี้นะครับที่มันลิงก์กับตัวหน้าจอ 9 นิ้วนะครับด้านนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนตัวระบบเจ้า ADAS เนี่ยครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับคือสามารถปรับเปลี่ยนที่จอได้เลยนะครับส่วนสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Wireless Android Auto ได้นะครับหมายถึงว่าเราสามารถเชื่อมต่อไร้สายได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับส่วนระบบทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงเดิมเลยนะครับแอร์ยังเป็นแบบ auto Dual Zone แยกขวาซ้ายเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับไฮไลท์นะครับจะมี USB Type C มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย นะครับตรงนี้เป็น Type C นะครับ3 แอมป์นะครับก็ทำให้ชาร์จไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลวดลายของเจ้าคอนโซลหน้านะครับที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะจะสังเกตเห็นจะมีลวดลายนะครับตัวเหมือนเป็นหกเหลี่ยมตรงนี้ สวยๆนะครับเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับโมเดลนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพานะครับชมรถนะครับ New Isuzu D-Max นะครับโฉม 2024 นะครับว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง มีเพิ่มเติมอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับให้เข้าใจง่ายๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีหลักๆ ก็จะมีฝากระโปรงหน้านะครับที่เขาปรับเปลี่ยนมา แล้วก็จะเป็นตัวกระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับไฟหน้าแบบใหม่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็จะมีของลายล้อแม็กนะครับสำหรับบางรุ่นรุ่นเกรดท็อปอย่างเงี้ยก็จะมีปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามี USB Type C เพิ่มมาให้แล้วกับทุกรุ่นเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยก็สามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเดี๋ยววันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้และยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ